สวัสดีครับทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ผ่าน app bangkok bank ธนาคารกรุงเทพนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ธนาคารนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบเงื่อนไขกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ผ่าน app bangkok bank ธนาคารกรุงเทพเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเราต้องมี app ธนาคารกรุงเทพก่อน และเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ 2. เราต้องเคยยืนยันตัวตน KYC ที่ธนาคารมาก่อนนะครับ เพราะในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เราต้องมีการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ หากเรามีเงื่อนไขตรงตาม 2 ข้อนี้แล้วนะครับ เรามาทำการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ผ่าน app bangkok bank ธนาคารกรุงเทพไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้า app ธนาคารกรุงเทพแล้วกดตรงที่รูปฟันเฟืองขวามือด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงที่ข้อมูลส่วนตัว จากนั้นเราก็จะเห็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้วยนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ธนาคารกรุงเทพจะส่งรหัส OTP ไปที่เบอร์ใหม่ของเรานะครับ ให้เรานำรหัส OTP มากรอกไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเตรียมตัวสแกนใบหน้านะครับ เพื่อยืนยันตัวตนแล้วกดต่อไป ให้เราสแกนใบหน้านะครับ โดยวางใบหน้าไว้ตรงกรอบนะครับทำตามแอปนะครับ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์สำเร็จกดตกลง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ผ่าน app bangkok bank ธนาคารกรุงเทพง่ายๆ ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ เพียงเรามีเงื่อนไขตรงตาม 2 ข้อเท่านั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้หรือติดตรงขั้นตอนไหนนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ